ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการอัปโหลดคลิปวิดีโอลงใน YouTube นะสำหรับสมาชิกใหม่ๆ ที่ยังทำไม่เป็น เดี๋ยวเรามาทำตามกันเลยนะครับ ดูที่เมาส์นะลูกศรสีขาวๆครับ มาคลิกที่ YouTube นะทำตามเลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกคลิปวิดีโอที่ผมส่งไปเมื่อสักครู่นี้สวนลำไยคลิกได้เลยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ข้างบนไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนะที่ผมบอกว่าคำว่า keyword นะคือชื่อครับก็คือพิมพ์ไปเลยครับว่าลำไย ไม่ต้องใส่แฮชแท็กนะครับ ไม่ได้อยู่ใน Facebook นะลำไยใช้โสมแดงนะครับ พิมพ์สั้นๆครับข้างบนไม่ต้องเยอะลำไยใช้โสมแดงสนใจครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรติดต่อได้เลยครับนะใส่เบอร์โทรติดต่อได้เลยครับแบบนี้นะแล้วหลังจากนั้นครับถ้าเราขี้เกียจพิมพ์ เรา Copy ข้อความด้านบนโดยกดค้างไว้นะเราจะมีข้อความขึ้นนะครับ แล้วก็คัดลอกทั้งหมดนะแล้วก็คัดลอก แล้วหลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึง เราจะเห็นคำว่าคำอธิบายนะคำอธิบายตรงนี้เราสามารถนะใส่คอนเทนต์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เช่นลำไยใช้โสมแดง ลูกดก อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะลองพิมพ์ลงไป อันนี้คอนเทนต์อธิบายสักนิดนึงนะเพื่อให้เขารู้ว่าสรรพคุณโสมแดงใช้แล้วดีอย่างไร ลูกดกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขั้วเหนียวอย่างนี้เป็นต้นครับแบบนี้นะแล้วเราก็ใส่ลงไปข้างล่างว่าสนใจสอบถามนะแบบนี้ก็ได้ครับ สอบถามแล้วก็ใส่เบอร์โทรเราครับ แล้วหลังจากนั้นเห็นข้างบนไหมครับ จะเขียนว่าอัปโหลดนะเมื่อพิมพ์ทวนดูแล้วว่าพิมพ์ไม่ตกนะเบอร์โทรติดต่อถูกต้องชัดเจน เราคลิกคำว่าอัปโหลดลงไปเลยครับนะคลิกลงไปเลย ค่อยๆทำตามนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดูการประเมินผลของ YouTube นะเขาจะบอกว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กี่นาทีนะเราดูตรงนี้พออัปโหลดเสร็จแล้วเขาจะบอกว่าชมวิดีโอได้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาทำตามก็ดูนะครับนะทำแบบนี้นะทุกคลิปเลยขึ้นอยู่กับว่าคลิปนั้นนะเป็นชื่อนะลำไยหรือว่าทุเรียนนะครับ หรือว่ามะม่วงเราก็ใส่ชื่อสวนที่ใช้โสมแดงนะชื่อเรื่องนั้นๆไปครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแชร์ต่อนะครับ สวัสดีครับ